สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมกับพระปิดตานะครับนะ มีของ หลวงปู่สุขนะครับ ห้าองค์เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นของหลวงปู่สุขนะครับนะของหลวงปู่สุขก็มีอยู่หลาย แม่พิมพ์ บล็อกแม่บล็อกนะครับนะท่านก็ทำไว้หลายอย่างนะครับแต่ละอย่างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีพิมพ์ไหนบ้างนะครับนะ แล้วก็มาของ หลวงปู่ไข่องค์เนี้ยนะครับหลวงปู่ยิ้ม นะครับนะสององค์เนี้ย และสี่องค์นี้ก็เป็นของ หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะบอกนกวิธีการดูของแท้นะครับ ดูอย่างไรนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพระมรดกตกทอดนั่นแหละนะครับที่ผมการันตีไว้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับเพราะว่าเป็นพระมรดกตกทอดนะครับเนาะ อันดับแรกเรามาชมหลวงปู่สุขกันก่อนนะครับนะชมหลวงปู่สุขก่อนเนาะค่อยมาชมหลายๆหลวงปู่นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ เห็นกันชัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของหลวงปู่สุขนะครับนะ นี่ อย่างนี้เลยนะครับนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับที่ผมเคยเอาให้ทุกท่านได้ชมกันไปแล้วล่ะนะครับเนาะ อย่างเงี้ย รักเก่านะครับนะ แล้วก็ดูไขนะครับ ที่ท่านเห็นขาวๆอยู่เนี่ยคือไขของว่านนะครับกับผงนะครับนะเพราะว่า พระที่ท่านทำเนี่ยนะครับแต่ละเกจิยุคก่อนๆนะครับนะ เขาจะ ใช้เป็นว่านร้อยแปดนะครับ แล้วก็ เป็นผงพุทธคุณนี่แหละนะครับนะ แต่อันนี้เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ แล้วเนื้อพระที่ผ่านมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับจะต้องแห้งหดเหี่ยวนะครับนะเพราะว่าเป็นเนื้อว่านร้อยแปดกับเนื้อผงนะครับเนาะ เขาจะต้องมีการหดเหี่ยวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูที่เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้แหละนะครับน่าเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ เพราะว่าว่าน สารพัดว่านนะครับนะสารพัดมวลสารที่ ท่านหลวงปู่ได้เอามาใส่มาทำสร้างไว้เนี่ยนะครับคือมี หลายว่านเนาะเราไม่รู้หรอกนะครับนะสรุปก็คือเป็นว่านร้อยแปดนั่นแหละนะครับเขาจะต้องมีความเบานะครับนะเมื่อผ่านมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยเบานะครับจะเบานะครับนะเบามากๆเลยแหละนะครับ องค์ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอกนะครับนะ นี่ นี่อีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับของหลวงปู่สุขนะครับนะพิมพ์เล็กๆนะครับนะ เนี่ย แล้วก็ชมองค์ต่อไปนะครับ แล้วก็มาชมองค์นี้สององค์นี้อีกนะครับนะเนี่ย นี่นะครับนะ เป็นแม่พิมพ์เดียวกัน นะครับเป็นของหลวงปู่สุขวัดป่าของมะขามเฒ่าเหมือนกันนะครับ จะลักษณะแบบปิดหน้าแล้วก็ปิดอ่า ที่ตูดเนาะครับเนาะนี่ เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ข้างหลังเป็น อ่ายันนะครับเป็นยันตัวอุนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับนะ รักก็ต้องเป็นรักไทยนะครับรักอย่างนี้เลยนะครับนะที่ท่านเห็นขาวๆอยู่อยู่ในเนี่ยอ่าในร่องในในอะไรอย่างเงี้ยเรือตามอย่างเงี้ยนะครับ คลุมอยู่เนี่ยนี่คือไขนะครับไขของน้ำว่านกับอ่าผงนะครับนะ เวลาใกล้จะแห้งเขาจะออกอ่าคลุมอยู่แบบนี้แหละนะครับ เป็น อ่าน้ำว่านน้ำผงทั้งหลายนะครับน้ำมวลสารทั้งหลายนะครับนะที่เวลาใกล้จะแห้งเขาก็ จะมาคลุมอยู่ข้างหน้าผิวนะครับ แล้วรัก นะครับ รักนี่ก็จะเป็นรักไทยนะครับรักดำนะครับหนาแห้งนะครับดูเก่านะครับนะแต่เราหลวงปู่เนี่ยนะครับเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเขามาคุมแม้กระทั่งรักเลยนะครับความ เก่านะครับการผ่าน เวลาเนาะครับนอกการผ่านอายุมา อ่าพิมพ์เนี้ยเขาเรียกพิมพ์มหาอุดนะครับนะของหลวงปู่สุขนะครับ อ่า ก็มีอยู่สองสามองค์นี่แหละนะครับเนาะ อย่างนี้เลยเนื้อ เป็นเนื้อ น้ำตาลไหมนะครับ แล้วก็มาชมอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับนะ นี่ สององค์นี้เลยนะครับ อันนี้ก็มีอยู่องค์สององค์เหมือนกันนะครับนะ เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะ ท่านสร้างไว้หลายแม่พิมพ์นะครับด้านหลังก็จะเป็นตุมๆอย่างนี้ไม่มีอะไรนะครับลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยองค์แบบเนี้ยนะครับตุมๆนะครับ เนี่ยดูรักหลุดล่อนนะครับนะ แห้งนะครับเกา เนี่ย องค์นี้ไม่ได้ปิดทองนะครับ แต่องค์เนี้ยลงรักปิดทองนะครับเนาะก็หลุดล่อนออกไปก็เหลืออยู่เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็นไขคลุมนะครับ เขาเรียกเนื้อกะลานั่นแหละนะครับเนื้อมะขามไหมเนี่ยนะครับเนี่ยกะลามะพร้าวอ่ะนะครับนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของหลวงปู่สุขนะครับ ท่านสร้างไว้หลายแม่พิมพ์นะครับนะผมก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับเนาะ อืม โอเคทีนี้ก็มาชมของหลวงปู่ไข่ นะครับนะ เนี่ยอย่างนี้เลย อันนี้ผมมีอยู่สามสี่ห้าองค์นะครับนะ เอ่อ ก็แบ่ง ให้น้องๆไปบ้างนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับหลวงปู่ไข่นะครับนะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลไหมอย่างนี้แหละนะลงรักนะครับปิดทอง นะครับเป็นทองเปลวนะครับทองก็ต้องแห้งนะครับนะให้ท่านสังเกตดูนวลๆที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือไขนะครับ ไขทั้งนั้นเลยนะครับนะ แล้วพิมพ์ทรงของท่านเนี่ยก็จะมีหลายหลายแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับ เนี่ยมีรอยบากเห็นไหมครับเนี่ย รอยบาก นะครับตรงหัวเข่านะครับ ของหลวงปู่ไข่นี่ก็รูปทรงท่านก็จะเป็นแบบไข่ผ่าซีกนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนะ ตรงนี้ก็ลงรักปิดทองทองร่อนหมดละเลยเข้าที่เห็นเนี่ยนะครับนี่ เหลือแต่รักนะครับนะยันน้ำเต้านะครับ แล้วก็เป็นยันตัวอุนะครับนะ ความเก่านะครับ ต้องเป็นแบบนี้แห้งนะครับนะเบานะครับ เป็นสี กะลาเลยนะครับกะลามะพร้าวอ่ะนะครับนะเนี่ยเห็นไหมสีน้ำตาลไหมนั่นแหละนะครับ ผ่านไปทีนี้ก็มาชมของหลวงปู่ยิ้ม นะครับนะ เนี่ยเขาอยู่ในยุคเดียวกันนะครับเห็นไหม หลวงปู่ยิ้มนี่เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ นี่อีกหนึ่งแม่พิมพ์ เห็นไหมความเก่านะครับลงรักปิดทอง เนื้อของเขาเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อกะลานะครับหรือเป็นเนื้อน้ำตาลไหมนั่นแหละนะครับนะถ้าเนื้อคุกลักก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่ อย่างนี้เลย นี่ พิมพ์เนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่สอง สององค์นะครับนะก็แบ่งให้น้องไปกรุงเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่อย่างนี้เลย ลงรักปิดทองนะครับที่เห็นเหลืองๆอยู่เนี่ย คือทองนะครับของเก่านี่คือเราต้องดูรู้เลยว่าเก่าดูยังไงก็รู้เลยว่าเก่านะครับนะเนี่ย เป็นทองเปลวนะครับที่เขาลงรักแล้วก็ปิดทองไว้นะครับนะ นี่แม่พิมพ์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับของหลวงปู่สุขเออของหลวงปู่ยิ้มนะครับแหมพูดเพี้ยนแล้วผมอะ <laughs> หลายหลวงปู่เหลือเกินนะครับนะแล้วก็มาชมกันอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับเห็นไหม ลงรักปิดทองนะครับของหลวงปู่ยิ้มนะครับนะ พิมพ์เนี้ย หาไม่ค่อยได้หรอกนะครับพิมพ์แบบปิด ปิดเขาเรียกปิดอะไรปิดตูดหรือหรืออุ้มท้องเนี่ยแบบ เคล็ดลับก็คือ มีกินมีอยู่นะครับนะมีกินมีอยู่มีใช้พิมพ์เนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ พระเก่าๆนะครับดูแป๊บเดียวรู้เลยว่าเก่านะครับดูรัก ดูเนื้อการดูพระ เนี่ยผมบอกแล้วไงให้ดูเนื้อนะครับนะแล้วก็ให้ดูความเก่านะครับ อ่าผมจะดูเนื้อมาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยดูลักษณะแบบความเป็นธรรมชาตินะครับลักหลุดล่อนดูไข่เขาขึ้นคุมขาวๆเนี่ยนะครับนะ อ่าผมก็เอาไปให้น้องๆเขาอัด ไปอัดถักมา กลายเป็นใสไปเลยนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชมนะ นี่เนี่ยที่ผมไว้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย นี่เห็นไหม อันนี้เป็นของหลวง ปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง ที่เขาบอกว่าลงรักแดงนะครับนะ คุกรักนะครับผมจะเรียกคุกรักเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนไขคุมหมดเลยเนี่ยพอเอาไปให้ ทางร้านเขาถัก เขาอัดเลี่ยมออกมาแล้วใส่คงจะรนไฟเนาะที่โค้งๆอย่างเงี้ย ความร้อนก็อาจจะ ไปถูกนะครับเนาะก็เลย ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เหลือไม่มากไขที่ติดอยู่นะครับนั่นแหละ อย่างนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ไข่เนี่ยที่ผมใส่ทำไว้เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ย เอออันนี้เป็นของหลวงปู่จีนนะครับนะ นี่ เนี่ย ก็ก็จะเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆครับความ ไขของเขานะครับนะก็ฝังอยู่เนาะเดี๋ยวผมได้ท่านชมนะ หลวงปู่ยิ้มกับหลวงปู่ไข่นะครับนี่ นี่หลวงปู่ไข่นะครับนะ พิมพ์เดียวกันเลยเนี่ย นี่เลยนะครับนะเห็นไหม ใครออกมาอาจจะเลื่อมหน่อยนะครับนะ เนี่ยพิมพ์เดียวกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับนั่นนี่นี่อย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไป อัดแล้วล่ะนะครับนะนี่ หลังยันเขาก็เป็นเหมือนกันเลยเนี่ย ยันน้ำเต้าตัวอุนะครับนี่ เห็นไหม เหลือแต่ทองติดด้านหลังเนื้อนี่ต้องเป็นเนื้อกะลา เนื้อแดงนะครับนะนี่ นะครับ แล้วก็มาชม หลวงปู่ยิ้มนี่อย่างนี้นะครับนะ ที่ผมให้ท่านชมเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะมีองค์ หลายรุ่นนะครับนะหลวงปู่ยิ้มทำมามีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยผมได้ชม อันเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับนั่นนี่ อันนี้จะต่ำนะครับต่ำกว่าองค์ในนี้นิดนึง คือนี่พิมพ์ใหญ่นะครับนะนี่พิมพ์เล็กอย่างนี้เลย นะครับนะ เห็นนะครับเล็กใหญ่กว่ากันนิดเดียวเองนะครับนะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับนี่ นี่อย่างนี้เลยนะครับนะเห็นแต่ทอง ด้านหลังความหดเหี่ยวนะครับท่านดูออกนะครับนะ ความหดเหี่ยวเห็นไหมครับเขาจะเป็นริ้วไปริ้วเลยนะครับนะ นี่เห็นไหม เนี่ย คาบที่จับเนี่ยเนี่ยความหดเหี่ยวเหมือนกับจับ เหมือนเหมือนกับ เขาหดเข้าอย่างเงี้ยนะครับนะความหดเหี่ยวของเนื้อว่านกับเนื้อผงอะที่เขาผสมกันเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับก็จะเห็นแต่ทอง ทองนี่ยังอยู่ด้านในเลยนะครับเนี่ยไขเนี่ยขึ้นคุมหมดเลยนะครับนะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่า ก็เอาไว้นี่เลยนะครับเนาะ ทีนี้มาชมของหลวง หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังเออหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอย่างนี้นะโอ้พูดผิดนะครับเนี่ยเห็นไหม แบบรุ่นถักเชือกเก่าถึงยุคเลยอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นเนี้ยจะ ลักษณะใหญ่ล่ำบึกนะครับนะด้านนี้คงเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ไม่รู้ว่าเนื้อระเบิดออกหรือยังไงไม่รู้นะครับนะ ออกนูนๆนะครับ เนี่ยแขนท่านจะลงมาอย่างนี้แล้วก็มาปิดหน้าลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือของแท้นะครับนะ ลงรักปิดทองนะครับ เห็นไหมเนี่ยเนื้อเนี่ยไหมเนื้อเห็นเนื้อเดนะครับนะ เนื้อแตกเนื้อยะความหดเหี่ยวนะครับการผ่านนะครับนะ ดูการถักเชือกแล้วก็ลงรัก นะครับปิดทองนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อีก อย่างนึงก็ อย่างนี้เลยนะครับนะของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับนะ การจุดสังเกตนี่ไม่ยากหรอกครับ ตรงมือที่ท่านกลางหน้าผากเนี่ยจะจะหลุบเป็นแอ่งนะครับจะเป็นหลุมแอ่งแอ่งเลยตรงสุดปลายมือนะครับนะ อ่าจะเป็นหลุบๆนะครับยุบยุบลงไปนะครับนั่นเนี่ย นะครับ แล้วการที่เขาประกบแม่แบบเขาจะประกบแบบ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับคือฝีมือในการช่างนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับนะแล้วองค์ก็ไม่อ้วนใหญ่เท่าไหร่หรอกนะครับนะ ของของแท้นะครับเนื้อจะเบานะครับเพราะว่าผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับนะ เนื้อเบานะครับดูไขขึ้นนะครับเห็นไหมรักหลุดร่อน แบบนี้เลยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมีกันนะครับส่วนมากก็จะเก๊นะครับเนี่ยลงรักปิดทอง นะครับนะปลายหน้าผาก ตรงสุดปลายมือเนี่ยจะต้องเป็นหลุมนะครับยุบลงไปนะครับนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แม่แบบเป็นเบ้าประกบสองข้างนะครับ ลงมานี่เลยนะครับนะ ของแท้จะไม่ค่อยมีตะเข็บเห็นหรอกครับ นะครับจะเบานะครับนะองค์ก็ไม่หนาใหญ่หรอกนะครับเบามากนะครับนะ เพราะว่าเป็นเนื้อว่านกับเนื้อผงนะครับ อืม เดี๋ยวท่านมาชมนี่อีกเป็นเนื้อคุกรักนะครับผมเนี่ยท่านชมนะครับนะนี่ อย่างนี้เลยนะครับผมมีอย่างละองค์ นะครับเนาะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จุดตำหนิให้ดูที่ ปลายมือนะครับเขาจะมีเป็นหลุมนะครับเนี่ยจะหลุมเป็นหลุมเป็นร่องเลยนะครับนะไม่มากก็น้อยเนี่ยอย่างนี้เลย นะครับ นี่ ท่านดูไข่นี่ไข่ที่เขาขึ้นคุมนะครับนะการผ่านนานไม่นานให้ท่านดูเอานะครับนี่เป็นเนื้อคุกรักนะครับนะ ถ้าคนไม่เข้าใจก็บอกว่า อ่า เป็นอะไรรักแดงไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่รักแดงเดี๋ยวรักแดงผมจะชมนะครับอย่างนี้เลย นะครับเห็นตะเข็บไหมครับเนี่ย เขาจะเก็บอย่างดีเลยนะครับนะ เขาไม่ได้ทำเป็นคูเป็นร่องหรอกนะครับเนี่ยเห็นไหมฝีมือในเชิงช่างนะครับนะเขาจะเก็บนะครับ นี่ ตะเข็บเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเขาจะเยื้อนลงมาทางหน้า เขาไม่ได้ลงตรงๆหรอกนะครับนะ เยื้อนเฉียงๆนะครับพิมพ์ตะเข็บเฉียงๆลงมานะครับนั่นนี่ ขึ้นมานี่ แล้วยุบนะครับหน้าผากจะยุบปลายมือเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะยุบเป็นร่องเลยนะครับนะ อันนี้ผมก็มีองค์เดียวนะครับเป็นเนื้อคุกรัก ความเก่า นะครับคราบ คราบไขนะครับนะ ของว่านกับของเนื้อผง เขาก็ออกมาคลุมอยู่ทางหน้า นะครับหน้าผิวอย่างเงี้ยเวลาจะแห้งนะครับนั่นเห็นไหม เป็นเนื้อที่คุกรักนะครับ อย่างนี้เลย อ่า อ่าอันเนี้ย แพงมากนะครับนะ ผมบอกได้เลยว่าแพงมากนะครับ ไปเอากับญาติมานะครับนะ สองสามวงเนี่ย อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับรู้ไหมว่าญาติเอากับผมเท่าไหร่นะอันนี้ผมบอกออก อ่าคลิปเลยนะครับนะ องค์ละแสนห้า นะครับ ญาติญาติ เขาเอามาให้ผมนะครับนะเพราะเขาจะเอาเงินไปทำทุนทำการเกษตรนะครับนะ เนี่ย ผมก็เอามาสองสามองค์เนี่ยนะครับ หมดละกับญาตินะครับนะมีแต่องค์ใหม่นะครับทีนี้ก็มาชม อีกองค์นะครับ ขวงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพรานสูงนี่เขาเรียกว่ารักแดงนะครับนะต้ององค์นี้นะครับรักแดงนะครับนะลงรักปิดทองนะครับ จะเบานะครับนะเนื้อเบา นี่ก็มีการยุบนะครับหน้าผากในยุบนะครับนะเนี่ยอย่าว่าไม่ยุบนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นร่องนะครับนะเนี่ย เนี่ยเป็นร่องเลย นะครับ เห็นนะครับนะท่านเห็นนะครับเนี่ยยุบเป็นร่องเลยนะครับนะ เนี่ย หายากมากๆนะครับไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมีนะครับนะ แล้วก็ท่านก็ดูแม่แบบ เห็นไหมพอเห็นพอเป็นตะเข็บตะเข็บลงมานะครับนะนี่ นี่นะครับนะนี่ เนี่ยลงมานี่เลยนะครับเขาจะเฉียงเฉียงมานะด้านหน้านะครับ ตัวไม่อ้วนไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนะครับนะของแท้จะเบานะครับเบามากๆ เพราะว่าพระผ่านมาร้อยกว่าปีละนะครับนะ ดูการใช้ศึกหน่อยๆเห็นไหมครับ ใช้มาหน่อยๆครับเนี่ยศึก แถวๆเนี่ยที่เห็นแดงๆอยู่เนี่ย นะครับโดนเสียดสี นะครับเนาะ รักก็เก่านะครับแห้งนะครับนะ รักจีนเป็นอย่างนี้แหละนะครับที่หลวงปู่ท่านเอามาผสม อ่า เอาลงพระของท่านเนี่ยเพื่อเป็นการรักษาเนื้อพระนะครับนะ ผมก็มีอยู่องค์เดียวนี่แหละนะครับไม่รู้จะจะได้ที่ไหนหรือเจอที่ไหนอีกนะครับนะ เนี่ย ท่านคงมองกันออกนะครับ ตะเข็บ นะครับนะ ตะเข็บ ของท่านจะเป็นสองตะเข็บนะครับเป็นเบ้าเบ้าประกบหน้าหลังอะนะครับนั่นเนี่ย เห็นนะครับนะถ้าเห็นตะเข็บนะครับนะลงมานี่เลยนะครับนะ ยังเยื้องมาทางหน้าเนี่ยนะครับ อย่างนี้เลยเนาะ รักแดงนะครับลงรักแดงรักจีนนะครับนะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ องค์ที่ให้ดูผ่านไปเมื่อกี้ก็เป็นองค์ที่คุกรักนะครับนะ องค์นี้ก็แสนห้านะครับบอกตรง ญาตินะครับ ผมไปเอามาจากญาติอีกต่อนึงนะครับนะ ก็เอามาเก็บนะครับเนาะ เป็นมรดกตกทอดต่อไปนะครับนะ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะยุคแรกๆเลยนะครับ เบานะครับนะเนื้อไม่หนาเท่าไหร่หรอกนะครับเดี๋ยวผมจะจับเอาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับนะดูนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะจับเปรียบเทียบให้ท่านชมกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะซูม ซูมกลับไปหน่อยนึงเนาะ นี่ นี่ อย่างนี้เลยนะครับนะ องค์จะไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับจะสูสีเลยนะครับนะ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง องค์ของท่านจะไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่มาก ไม่หนาไม่หนักนะครับนะเพราะว่าเป็นเนื้อว่านผสมผงนะครับ ก็ผ่านมา ร้อยกว่าปี นะครับนะก็ต้องมีความหดเหี่ยวนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับนะ อ่า ของเก่านะครับดูไม่ยากนะครับของเก่าดูง่ายนะครับนะดูง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับนะ อ่ะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะ อย่างเงี้ย นะครับ คลิปนี้ นะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะพอได้ ศึกษากันไปนะครับนะแต่ละคลิปนะครับ ถ้าท่านใดเดินตามแนวทางผม ท่านนั้นก็จะได้พระแท้นะครับนะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณกับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับผม